แล้วก็พวกเราวางแผนไว้ว่าจะทำเป็นรถส่งของแบบเซเว่นค่ะ รถของพวกเราไม่ได้มีกลไกอะไรมากมาย เพราะว่าเราเน้นไปในทางขนนมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อครูยุทธนาอังคคมูลนะครับชื่อเล่นชื่อครูแดงครับเป็นครูโรงเรียนบ้านชำฆ้อครับรับผิดชอบสอนวิชาวิทยาการคำนวณครับของสปป.ระยองเขต2ครับ KidBright EV ในมุมมองของผมครับมันเป็น สื่อการเรียนการสอนสิ่งใหม่ที่โรงเรียนเราได้รับมาแล้วก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องท้าทายที่โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาของเราเนี่ยหรือโรงเรียนการศึกษาภาคบังคับครับมันเป็นสิ่งใหม่ที่เด็กนักเรียนในโรงเรียนเราไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้แล้วก็มองว่ามันเป็นโชคดีของทั้งครูแล้วก็นักเรียนที่ได้รับสื่อชุดนี้มาแล้วก็มองว่าเด็กของเราเนี่ยจะได้มีโอกาสได้มาสู้เด็กมัธยมได้ครับผม อย่างแรกเลยครับก็คือจะให้เด็กนักเรียนในโรงเรียนเห็นสิ่งประดิษฐ์จริงๆยานยนต์ไฟฟ้าจริงๆที่เราย่อส่วนมันลงมาให้อยู่ในรูปแบบมินิมาให้เด็กนักเรียนเขาได้ใกล้ชิดมากขึ้นว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทุกวันนี้มันไปถึงไหนแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็จุดเริ่มต้นจากที่เราจะพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า EV Electric Kit Truck ตัวนี้ครับว่ามันจะไปต่อยอดเป็นรถไฟฟ้ายังไงแล้วก็จะให้เขาได้ลองใช้จริงๆเล่นจริงๆเขียนโค้ดบังคับจริงๆจะได้รู้ว่ามันอยู่ใกล้ตัวเขามากกว่าที่คิดนะครับ เราพัฒนาเป็นตัวบรรทุกของอย่างง่ายก่อนก็คือเราจะเอาไปบรรทุกนมจากแต่ก่อนเขาก็จะขนมือตอนนี้เขาก็จะเอาตัวเนี้ยไปเป็นตัวช่วยทุ่นแรงแล้วก็ขนนมส่งของน้องๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลยันชั้นป.6 นี้ครับแล้วก็เขาพัฒนาตัวโครงสร้างโมเดลด้วยเวลาที่จำกัดด้วยเขาก็เลยจะทำให้มันเป็นเหมือนรถเซเว่นแต่ทีเนี้ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาครับแล้วก็จะในอนาคตเขาอยากจะทำให้มันเป็นยานยนต์ที่สามารถนำไปใช้ในการเกษตรได้ด้วยครับ ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแมคคาทรอนิกครับก็คือเรายังใหม่กับวงการนี้ก็คือก็อยากจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่องของยานยนต์เรื่องของกลไกต่างๆเราก็อันนี้เรายังไม่แม่นมันก็เลยเป็นปัญหาของเราซะส่วนใหญ่ทีนี้เราก็เลยขอความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกไม่ว่าจะเป็นการอาชีพแกลงไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอื่นๆหรือเทศบาลนี่ครับให้เขามาช่วยเหลือตัวตรงนี้ให้ความรู้แล้วก็โดยหลักเลยเราก็จะได้รับความรู้จากทาง n e c t e c h แล้วก็สวทช.คิดไว้โดยตรงกับการอบรมอะไรพวกนี้ที่มันส่งผลต่อการบังคับควบคุมแล้วก็เรื่องที่มันจะเป็นวิชาการหลักวิชาการมากยิ่งขึ้นนะครับ ความประทับใจอย่างแรกคือมันง่ายกว่าที่คิดมันง่ายมากๆกับการที่เราจะนำเด็กนักเรียนมัธยมต้นของเราเนี่ยหรือเด็กประถมปลายมาลองเรียนรู้รถ EV ตัวนี้ซึ่งมันเขียนโค้ดผ่านโปรแกรมบล็อกมันไม่ได้เขียนโค้ดเหมือนภาษาเทคเหมือนเดิมแล้วก็ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันสามารถจับต้องได้จริงๆเด็กเล่นได้จริงๆเขาสนุกครูก็ happy แล้วก็เด็กก็ได้เห็นของจริงๆในโรงเรียนแล้วก็มันเป็นสิ่งใหม่ที่เด็กโรงเรียนห่างไกลในเขาอย่างเราชอบแล้วก็อยากจะเรียนรู้มันต่อครับ